สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเริ่มเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับกามิน ล่าสุดเราก็ได้เห็นหน้าคุณแม่ชัดๆกันไปแล้ว ต่อมาสดๆร้อนๆเลย กามินเปิดเผยหน้าตาพี่ชายเป็นครั้งแรก หลังกลับไปกรุงโซลพร้อมกับควงพี่ชายกับคุณแม่ไปทานข้าว แต่เห็นแค่ด้านหลังกับเห็นข้างๆ ก็หล่อมากๆแล้ว คาดว่าไม่นานเราจะได้เห็นหน้าพี่ชายของกามินแบบชัดๆแน่นอน และอีกคนก็คือคุณพ่อของกามิน เชื่อว่าไม่นานเราอาจจะได้เห็นอย่างแน่นอน หรืออาจจะได้เห็นทั้งสองครอบครัวที่ประเทศไทยก็เป็นได้ และหลังจากแฟนคลับได้เห็นคลิปพี่ชายของกามิน ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น พี่ชายคงหล่อมากแน่ๆเลยค่ะ แค่เห็นข้างๆยังหล่อ พี่ชายมีแฟนหรือยังคะ กรี๊ดมากค่ะ ทรงดีมาก เห็นแค่แขนก็ยังหล่อ เห็นครึ่งหน้าก็ยังหล่อ ถ้าเต็มๆหน้าคงจะหล่อมากแน่ๆ โอปป้าแน่เลย ขนาดกามินยังสวยขนาดนี้ พี่ชายคงจะหล่อมากแน่ๆเลยค่ะ ขอเห็นแบบเต็มๆหน้าได้ไหมคะ อยากจะกรี๊ดมากเลยค่ะ เห็นแค่ข้างๆ รอยยิ้ม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าหล่อมากๆ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮามากๆเลยทีเดียวสำหรับการเปิดเผยพี่ชายของกามินเป็นครั้งแรก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ